เฮ้ยเอ็งชื่ออะไรวะมันบอกมันชื่อไอ้ภู
ว่าไงพี่เจ้าเหล็กว่าไงพี่ยอ
ด้านซ้ายมีอาก้าสามกระบอกด้านขวา เอ็ม หกอยู่สามกระบอกแล้วบนลง
ยังไง
ทำไมกลัวพ่อผู้ผมมีเที่ยวเสือ เที่ยวเสือ เที่ยวเสือ
อ่านเท่าไหร่
อาชน หนีไปร้านน้ำมันโมโหมากที่ปู่ผมไม่ยำเกรงมัน
แหมเป็นใครก็โมโหไม่รู้จักการมาผลักอกกลางแหมกลางโปกกลางป่า
ง้างมือตบปกไปที่ตัวปู่ของผม
ยังไงวะเฮ้ย
มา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  ขอโทษที่สุดที่พี่น้องเลย
ครับ
ร่างกายปู่ผมไปเลยนะครับ
โอ้โห
แต่หัวหลุด เขี้ยวเสือหลุดไว้ในคุ้มครอง
อ๋อ
จนมาถึงรุ่นพ่อผมเอาก็เสือมาแขวนต่อ แต่ไม่เคยท้อ
อย่างยิ่ง
จะบอกพ่อผม จะเป็นสักระยะก็จะนายพรานคนหนึ่งอนายพรานคนนี้น่ากลัวอ
ยังไงครับ
พกปืนโอ้โห อพกมี
ปากเหล็กครับ
แต่พ่อผมไม่กลัวเลยนะครับ
ทำไมครับ
พ่อไม่เชื่อเสือครับ
อ่านข้อไหน
อาชน อยู่ในเสื้อมองไม่เห็น
สาธุครับพี่น้องเอ้ย
พ่อบอกให้ผมไปหลบหลังต้นไม้ต้นเดิม
รู้ได้ไงครับต้นไม้ต้นเดิม
พ่อสลักเอาไว้ครับพ่อรักแม่
โคตรเกลียน
แล้วไปชูนิ้วก้อยเพื่อไปจะรักว่า
ว่า ว่าอะไรเนี่ย
เสียดีด้วย แต่ในพาคนนั้นไม่เข้าใจอะไรสงสัย
อ่าฮะอ่าฮะ
อะไรหงุดหงิด
หงุดหงิดเลย
อารมณ์รุนแรง ที่ประเทศของนายพรานการชูนิ้วก้อยคือการบอกรักแบบหนุ่มสาว ประมาณว่า เธอรักฉันไหม
เรื่องฉันบ้าง
แต่พ่อผมไม่กลัวเลยนะครับ
ทำไมครับ
พ่อเป็นผู้เสือครับ
อ่านข้อไหน
อาชน อยู่ในเสื้อมองไม่เห็น
สาธุครับพี่น้องเลย
เขาเมา เย่ คุณตรงนี้เดียว
เขาเมาเกี่ยวเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้
นายพรานเขาจะผิดคิดว่าพ่อชอบไม้ป่าเดียวกัน แล้วพอเขาโกรธ ที่พ่อบอกรัก ด้านซ้ายมีหน้าไม้สามกระบอกด้านขวามีธนูอื่นสี่กระบอกไอ้บนโลก
ยังไง
ทำไมกลัวพ่อพ่อผมไม่เที่ยวเสือ เที่ยวเสือ เที่ยวเสือ
อ่านข้อไหน
อาชน นายพรานเขาโกรธที่พ่อรักแบบหนุ่มสาว
เป็นใครเขาก็โกรธนึกว่าเป็นเกย์ดิแม่ จะทำไงวะ
เดี๋ยวขอเดี๋ยวไกลปืน กระหน่ำยิงที่พ่อผม ป้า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  สาธุสิ่งนี้ครับพี่น้องเลย
โอ้โห
ร่างกายผมไปเลยครับ
โอ้โห
แต่หัวพรุน เที่ยวสลุดไว้ให้คุ้มครอง
อ๋อ
จนมาถึงรุ่นผมก็เพื่อจะมาแขวนต่อพ่อเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ว่ามีฤทธิ์ จะถูกขอ แล้วตอนนั้นผมอายุสิบแปดมันก็เริ่มเห่อหมอยก็อยากเข้าผับ
แถวไหน
แถวนครปฐมใกล้ๆกับมอศิลปากร แต่ก็มา สมัยนิยม ก็เลยเพราะว่าสาวสวย คำขวัญที่นี่เขาร้องไงวะ ข้าวสารสวยคำหวยถุงสยบสีสักอย่าง แล้วผมก็เดินเข้าไปหากาดกาดบอกว่าน้องเข้าไม่ได้อายุไม่ถึงน้องเข้าไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวกาดมาแล้วอย่างนี้เหรอวะ
กลับไปแรปเปอร์เก่ามาก่อน
อ๋อ
แต่ผมไม่กลัวแล้วไง
ทำไมครับ
เพราะผมมีเครื่องเสือครับ
อ่านเท่าไหน
อา อยู่ในเสื้อมองไม่เห็น พี่ครับผมไม่อยู่ก็ได้ผมจะไปดูรุ่นพี่ ขอตั้งที่
โอ้พี่โทรที่ไฟเล่นด้วย
แล้วก็ไปดู จะไปดูมะขามป้อมทำไม่ได้ไฟเอามะขามป้อมทำไม่ได้ไฟเอามะขามป้อมทำไม่ได้ไฟเอา
มันมีสองวงเองเหรอไอ้เนี่ยและวงแรก
เป็นเขาแบน ตรงแรกว่าไงวะขอไปด้วยผมไปดูพี่จริงครับ
วงแรกคุณ
แต่ผมไม่กลัวเลย
ทำไมครับ
ผมมีเครื่องเสือครับ
อ่านเท่าไหน
อ่าน อยู่ในเสื้อมองไม่เห็น พี่ครับผมจะเข้า
น้องเข้าไม่ได้
พี่ครับผมต้องเข้า
น้องเข้าไม่ได้
พี่ครับผมจะเข้า
น้องเข้าไม่ได้
ผมจะเข้าผมจะเข้าเที่ยวเสือเที่ยวเสือ เที่ยวเสือ
อ่านเท่าไหน
อ่าน
เอ้ยสุดหล่อเอ้ยน้องอายุไม่ถึงอะพี่ไม่ให้เข้าหรอก
เสียงตะวันส่องแสงให้ลูกได้ ถูซ้ายกำได้สวยนั่นพุ่งพัดมาในใจ น้ำมือขวา
เออเข้าไปกระชากคอกันเหรอพี่
ถอดเครื่องเสือออกแล้วกลับการหนึ่งทีครับผม
เราก็รู้ว่าแน่แหม โอเคครับฝากเพลงเราด้วยนะครับผมเป็นเพลงที่ขึ้นชาร์ตแฟตอันดับที่สองไล่ทิศมาตกหล่น